อ้วน รังสิต เผยค่าคลอดน้องซารัง หลังส่งภรรยาเข้าศูนย์พักพิงที่เกาหลี เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอย่างอ้วน รังสิตกับภรรยาสาวปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วง หลังคลอดลูกชายที่ประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เข้าพักฟื้นหลังคลอดแม่และเด็กที่พัก ดูแลดีอาหารอร่อยเหมือนโรงแรม โดยเผยคลิปเยี่ยมมะม่วงหลังคลอด พักฟื้น 14 วัน ศูนย์พักพิงแม่และเด็ก หนุ่มอ้วนพามะม่วงเข้าศูนย์พักฟื้นหลังคลอดที่แม่ๆชาวเกาหลี หลังคลอด 5 วันเข้าพัก เพื่อเตรียมพร้อมทั้งแม่และลูกก่อนกลับบ้าน โดยอยู่ 14 วันรีวิวความเป็นอยู่ในศูนย์พักฟื้นน่าอยู่มากๆ ก่อนเมียจะเผยค่าใช้จ่าย 4.5 ล้านวอนหรือเงินไทย 1.2 แสนทำเอาอ้วนหงายท้องตกใจสุดฮาเลยล่ะค่ะ